อยากเป็นเศรษฐีให้ดอกเบี้ยทบต้นช่วยกันเถอะครับ ดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า compound interest นะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ 8 ของโลกคำกล่าวนี้นะครับไม่ได้กล่าวโดยนักการเงิน ไม่ได้กล่าวโดยนักลงทุนผู้มั่งคั่งครับ แต่กลับกล่าวโดยนักวิทยาศาสตร์เจ้าของทฤษฎีสัมพันธภาพอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ ครั้งหนึ่งนะครับไอน์สไตน์เคยถูกถามว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดของมนุษยชาติคืออะไรครับคำตอบของเขาก็คือไอ้เจ้าดอกเบี้ยทบต้นนี่แหละครับแล้ววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าคำกล่าวที่ผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยมันยังใช้ได้จริงอยู่หรือเปล่าครับ ดอกเบี้ยทบต้นคือผลตอบแทนนะครับหรือว่าดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้น บวกกับดอกเบี้ยที่ได้รับจากงวดก่อนหน้าครับพูดแบบนี้อาจจะดูงงๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟนี้กันครับกราฟนี้นะครับเป็นกราฟจากเว็บไซต์ Become Better Investor ครับซึ่งแสดงผลของการลงทุนของหุ้นโลกนะครับในช่วงปี 1987 ถึง 2019 ที่ผ่านมา โดยเส้นสีแดงแสดงการลงทุนที่เราไม่ถอนเงินออกมาเลยครับเส้นสีน้ำเงินถอนเฉพาะเงินปันผล และเส้นสีเขียวถอนทั้งเงินปันผลและกำไรครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเส้นสีแดงเนี่ยชนะแบบขาดลอยครับแต่ทั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผลตอบแทนการลงทุนติดลบอย่างหนักเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณนั่งทับมือของคุณไว้ได้นานพอเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดเวลาครับตัวอย่างหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงผลพลังของดอกเบี้ยทบต้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือเรื่องราวของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ1ใน 10 มหาเศรษฐีของโลกนะครับซึ่ง factor สำคัญในการประสบความสำเร็จของคุณปู่นะครับไม่ใช่แค่เรื่องการมองธุรกิจอย่างทะลุปรุโปร่งหรือว่าความสามารถในการลงทุนของคุณปู่เท่านั้นครับแต่ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเวลาครับมาดูกราฟนี้กันนะครับแสดงความมั่งคั่งตลอดชีวิตของคุณปู่ครับจะเห็นได้ว่าคุณปู่เนี่ยเพิ่งจะมารวยอย่างก้าวกระโดดนะครับหลังอายุ 66 ปีเท่านั้นเองเพราะผลพลังของดอกเบี้ยทบต้นเริ่มทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองครับดังนั้นแล้วครับถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนหน้าใหม่หรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยคุณอย่าดูถูกเงินออมเล็กๆน้อยๆของคุณในทุกๆเดือนครับเพราะว่าเงินออมเหล่านี้เลยครับที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งได้ครับแม้ว่าเรานะครับอาจจะเริ่มต้นได้ช้ากว่าคุณปู่นะครับแต่ผมเชื่อว่าวินัยของพวกเราเนี่ยจะสามารถพาพวกเราไปสู่ความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอนครับแต่ทางนี้คุณต้องนำเงินลงทุนของคุณเนี่ยไปวางไว้ให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะครับเพื่อให้ผลพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันได้ทำงานครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าวางเงินให้ถูกที่ถูกทางต้องทำยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พวกเรา FinInTouch เอาไว้นะครับ พวกเราจะมาแชร์ไอเดียการลงทุนให้คุณฟังอย่างแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนมั่งคั่งกันทั่วหน้าเลยนะครับ